ใครที่ตื่นมาหน้าบวมตาบวม แล้วรู้สึกว่าแบบมันบวมผิดปกติอะอยากให้ลองอันนี้ดูนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไอเนี้ยลองกับตัวเองมาหลายรอบแล้ว ก็เลยแบบอยากจะมาอัดคลิปเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้างเนาะเพราะว่าสุสังเกตว่าตัวเองอะถ้าเป็นมื้อเย็นอะแล้วกินอะไรที่แบบโซเดียมสูงอะอย่างเช่น เมื่อวานอะสุไปกินไออะไรนะไก่ทอดอะที่มันเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดอะกินกับลูกมาอะไรเงี้ยหรือแบบพวกอาหาร process ต่างๆ พวกไส้กรอกทอดหรืออะไรแบบเนี้ย ตื่นมาสังเกตเลยตาจะบวมแล้วหน้าจะบวม ทุกครั้งเลย ถ้าใครเป็นนะ เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วก็ก่อนนอนอย่างเงี้ย ตื่นมาเราจะสังเกตได้ว่าตามันจะบวมกว่าปกติ นี่ตอนนี้ก็แบบรู้สึกว่ายังบวมอยู่นะ <laughs> รู้สึกว่าแบบมันสู้แสงไม่ค่อยได้ แล้วบวมแล้วจะทำยังไงใช่ปะก็อีกวันนึงก็ง่ายๆเลยก็เลี่ยงโซเดียมใช่ไหมตอนเย็นอาหารเย็นแล้วก็เลี่ยงโซเดียมพวกก่อนนอน แล้วก็ถ้าหิวจริง ๆ ก็อาจจะหันมากินพวกแบบอาหารที่มันโซเดียมต่ำหรือไม่ก็เนี่ยก็โปรตีนพืช BeLite ที่แอบขายของ แล้วก็ขยับตัวเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ แบ่งกันไปนะไม่ได้แบบดื่มครั้งละแบบเยอะทีเดียวมันก็จะจุกได้นะคะ ก็มาแชร์กันนะ